สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาช่อง LPG X2 นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวรหัสของผมของ LPG X2 นะครับ วันนี้ เดี๋ยวพาไปดูว่า ID ผมมันตึงขนาดไหนน้องๆ เดี๋ยวผมพาไปเลย เดี๋ยวผมพาไปดู แค่นั้นแหละ ก็ตัวละครผมก็มีแค่นี้นะครับ มีแค่เนี้ย ตัวละครหลักๆก็โคโน่ก็ไกเลอร์ที่ใช้อยู่นะ ที่ตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่นะไกเลอร์ดีสุด patch นี้ผมว่า ตัวละครอื่นๆผมไม่แนะนำนะ <laughs> ไม่เราเป็นสายบู๊ไง เราเป็นสายบู๊โนหนึ่งโนก็สวิ่งเราไม่ได้สายแอบไง แบบวิ่งใส่อ่ะจนจบเกมอ่ะ นั่นแหละ เนี่ยตัวละครกากๆง่อยๆผมไม่เอาหรอกครับ มาเดี๋ยวพาไปดูที่เสื้อผมอ่ะแบบมีพอมีเสื้อแรๆเปล่าน้องๆที่ดูหน่อยนะกันโทษที เนี่ยไอเสื้อเนี่ยแรเนี่ยไอเสื้อเนี่ย10 กว่าปีไม่เอากลับมาขายไอเสื้อเนี่ยรอจากนั้นอ่ะ10 กว่าปีไม่เอามาขายแน่บอกที่เนี่ย โอเค มาดูเสื้อผมนะครับ เนี่ยเสื้อผมมันมีแค่นี้จริงๆ แบบชุดนักแข่งอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีนะชุดหน้าที่แข่งโปรลีกอ่ะ ชุดที่มันเป็นอะไรนะ คล้ายๆชุดสูทอ่ะแต่มันไม่ใช่ชุดนักแข่งนะคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะ แล้วก็ชุดในอันนี้ก็มีที่ว่า RUK ชอบใส่อ่ะแต่เราแบบไม่มีหมวก F ไงถ้าหมวก F มาโหเท่เลย ไม่มีไง มาเลยครับผมก็เลื่อนหาเนี่ยผมก็เลื่อนหาชุดของตัวเองที่แบบมีกี่ชุดอ่ะที่แรๆไม่มีนะแบบ มีแค่นั้นอ่ะชุดไอชุดนั้นแล้วก็แรแล้วก็ไอชุดนี้นักแข่งก็ไซส์อยู่นะชุดเนี้ย เอมีไหนชุดไหนที่ชอบนักแข่งก็ชอบไซส์เอซุสก็ไม่มีใครจะใส่แล้วนะเอซุสมันแบบ499อ่ะนะ เอซุสกากง่อยๆอ่ะใครจะใส่อันนี้นี่ชุดของ อะไรนะ เอไออะไรนะลืมชื่อแล้วว่ะไออแท็กออลาวใช่ไหมเออใช่อแท็กออลาวเอเอ แล้วก็จะเป็นชุดอาตามะไอของพีอันนี้ของฟรีเนี่ยชอบข้างหลังมันนะมันเท่ดีเนี่ยข้างหลังอ่ะ มันทำหน้าเข้มข้นดีอ่ะทำหน้าจริงจังกูต้องยิงหัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ชุดก็ตามนี้อันนี้ชุดขั้นเนี่ยนี่ชุดขั้นของฟรีเนี่ยเราไม่รู้เอาทำไมนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนขอเปลี่ยนเสื้อก่อน มันมีแค่นี้จริงๆอ่ะชนดูมันแบบนี่บัวปักเป๋เนี่ยบัวปักเป๋โนหนึ่งเนี่ยผมไม่ค่อยใส่นะหัวปักเป๋อ่ะ ไม่ค่อยใส่นะ ไปใส่พวกหัวขาวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็หัวบาวัน RUK ของก็ตามนี้นะ หัวมันน้อยมาก มีแค่32ชิ้นนะ หัว ไม่ได้หัว32ชิ้นนี่มี145เออจำผิด ถ้าเป็นผ้าปิดปาก112ผ้าปิดปากที่นักแข่งเขาใช้ก็จะเป็นที่อย่างที่เราใส่อยู่แหละเออ ทุกคนก็รู้อยู่นี่นี่มีเป้ามีเป้าหมาหมามีเป้าเออของเลนะอุ้ยบอกแค่นี้แหละ ไม่รู้แรจริงก็เปล่านะแต่ไม่เอามาแล้วนะไม่เคยเห็นนะ หายไปเลยจากที่มันมีหนวดที่มันแบบลมกล่องอ่ะเออหายไปเลยหัวเนี่ย ไปดูได้เลยในคลังไม่มีขายนะเว้ยบอกแค่นี้แหละในคลังอ่ะ นี่ก็จะเป็นแบบพวกกากๆง่อยๆมีเออของเรามีหนวดนะมีหนวดเออ ก็ตามนี้เลยแล้วก็ของฟรีที่เหลือที่มันแจกฟรีไอ้หน้าไอ้สีม่วงๆที่มันเห็นไฟได้อะเออแจกฟรีแล้วก็อะไรอีกวะ แล้วก็ ไม่ค่อยมีแล้วเนี่ยนี่เพิ่งรีวิวทีหลังไงเนี่ยแบบเลื่อนเร็วๆหน่อยนะเพราะว่า รีวิวแล้วไงคือเรารีวิวแบบกดมั่วเกินมาที่เสื้อเลยไง ไม่มีใครทำกันหรอกเออกดที่เสื้อเลยใครมีไหมล่ะเหมือนผมไงเออ ไม่เคยรีวิวชุดไงโทษทีครับผม โทษทีพี่มันไม่ได้ตึงอะครับโทษที รีบเกินไม่ได้ไงเออแบบให้น้องๆดูว่าเออหัดพี่มีอะไรมั่งอะนะ ก็หลังจากนี้ก็อยู่ครึ่งเกือบ5นาทีนะเออช่วย กดติดตาม ช่วยให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ก็ได้เป็นแบบเป็นกำลังใจแบบว่าทำอะไรก็ได้ที่มันแบบมีคลิปดีอะไรอย่างเงี้ยนี่คือ ที่เรามาอัดนี่คือนี่ก็เป็น EP 3แล้วนะ จากคลิปก่อนๆที่คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเออ EP 3เนี่ยผมจะมาทำคลิปรีวิวอาหารนั่นแหละที่ตามนั่นเลย นั่นแหละ ขอให้คลิปนี้ล้านวิว ภาษาตั้งใจรีวิวนะเว้ย ขอให้ล้านวิวดีไหมยูทูบเบอร์YouTube ระบบของ YouTube ขึ้นฟีดด้วยนะเว้ย ถ้าไม่ขึ้นฟีดกูจะทุบมือถือทิ้ง โอเคนะ YouTube เออ เนี่ยก็จะเป็นท่าทางนี่มีท่าทางปัดคอทำไมหรอโทษที พี่มันตึงเกินอ่ะนะ ปัดคอแบบอะไรอย่างเงี้ยฆ่าศัตรูได้ก็ปัดคอใส่อ่ะ ตัวตึงเกินอ่ะ โทษที แล้วก็จะเป็นแบบ หัวไอ้ เป่ามังกร เออ เดี๋ยวมีลิงไปเลยนะ นี่ เป่าซีซั่นหนึ่ง นี่ของแร่ นี่ ไอ้ GM มันแบบฉลาดไง มันไปย้อมสี เออ จริง GM มันย้อมสีนะเว้ย กระเป๋าชมพูอ่ะ มันย้อมสี จริงๆอ่ะ มันเป็นเป๋าแบบซีซั่นหนึ่งเว้ย ของผมมันมีอยู่แล้วอ่ะครับ ไม่ใช่กระโม โทษที โอ้ย โทษที ผมไม่อยากกระโมเท่าไหร่อ่ะครับ แค่ GM มันย้อมสีอ่ะ เออ มันก็เหมือนของเลแล้ว ของทีนี้เลยกระป๋องกระต่าย จริงๆกระต่ายซีซั่นแรกมันก็มีนะ สีนั่นแหละ แต่คล้ายๆกันนั่นแหละว่า แค่มันย้อมสี เออ ก็ตามนี้เลยโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังผมนะ มีแค่นี้เองอ่ะ โปรไฟล์ก็จะเป็นแบบนักแข่งอะไรอย่างเงี้ย โปรไฟล์ที่ผมใช้อยู่นะ นักแข่งอีสปอร์ตก็อยู่แล้วอะครับ โทษที ไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าผมก็ได้เล่นเปล่าก็ไม่รู้นะ เครื่องผมมันจะแบบ lag ๆกระตุก นั่นแหละ มันกระตุกจัดเลยเอาง่ายๆคือยิงใครไม่ตายอ่ะเอาง่ายๆคือยิงแบบแดงเถือกไม่ร่วงเพราะอะไรไหมเน็ต ping เน็ต ping ครับ ถ้าผมไม่อัดคลิปในเกมเนี่ยอัดแบบ อัดข้างในนี่จะยิงหัวมันแดงทุกเม็ดถามว่าได้คลิปไหมไม่ได้เพราะอะไรไหมเน็ต ping ไอ้เหี้ย โอ้ให้ตาย ขอให้คลิปนี้อย่าไม่ติดเหลืองก็พอคลิปเนี้ยอย่าติดนะจะติดเหลืองแล้ว GM เอ้ยไม่ใช่ดิจะติดเหลืองนะจะติดเหลืองนะ Facebook ไม่ใช่ดิ โอ้ติดเหลืองไม่ได้นะยูทูบเบอร์จะติดเหลืองผมนะ ผมพยายามทำคลิปมาเป็นชั่วโมง ก็ชุดก็แบบชุด RUK ผมก็มีนะ ชุด RUK โน1 โนก็อตอ่ะ ผมก็มีนะ ชุด RUK อ่ะ เนี่ยเกงเขาเรียกว่านะ เกงปาโต้อะไรนะเขาเรียกว่าเกงปาโต้ใช่ไหมเขาเรียกชื่อกันแบบนั้นใช่ไหม เออ กดคราวที่มันมาครั้งแรกกดครั้งเดียวออกปิมเขียวอะครับ กดแค่60เพชรออกเว้ยไม่ก็แบบไม่กับโมเท่าไหร่อ่ะนะ กดแค่ครั้งเดียวออกเฉยอ่ะ นั่นแหละนี่กำลังเต้นโชว์ตูดอยู่นะ ไอ้เหี้ยมันเต้นโชว์ตูด โอ้ยแม่งโคตรปั่นอะไอ้เหี้ยเอ้ยมึงฟิตอะไรนักหนาวะโอ้โหเกม RUK ฟิตจัดเลย ลูกแก้วผมมีอยู่5นะลูกแก้วผมอะมีอยู่5นะ เออ เฮ้ยจะมาแบบ skin ปืน ดูเอานะ skin ปืนผมยังไงกันแน่ดูปืนนะดู skin ปืนนะ ก็จะเป็นอัตรายิงลด reload ใช่ใช่ลด reload ใช่อันเนี้ยลด reload แล้ว ก็จะมี AK Dragon ไม่ใช่ AK หรอกคือ AK อ่ะอัตรายิงอ่ะนี่มันบวก damage 1อ่ะเออ ไม่ใช่อัตรายิงหรือ damage 2อัตรายิง1เออแล้ว magazine ใช่ใช่ นั่นแหละนี่คือ AK ที่ดีที่สุดเนี่ยไม่ต้องไปเติมหรอกครับไปหาในคลังก็พอแค่นั้นแหละ M4 M14 ไอ้ M14 นี่ลดแม่นยำนะอัตรายิง2เออแล้วก็สกายโวของไอ้นี่ของกากๆเลยสกายโวแรกมาเล่นๆนะ ก็จะเป็น AK นี่แหละเออ AK ที่ผมเล่นนี่ผมชอบ AK นี่มากกว่านะ เออนั่นแหละ มันดูไม่ได้หรอกเพราะว่าเราตัดต่อไม่ได้ซื้อ VIP ไงถ้าซื้อ VIP มันเห็นแหละว่าปืนมันกี่กระบอกเนี่ยฟาร์มานักแข่งเขาชอบไซกันเนี่ยฟาร์มาเนี่ยตัวตึงนี่ X8 ลดระยะอัตรายิง2ไอเนี่ยดีเหมือนกันอันนี้ก็ดีเหมือนกันอัตรายิงแล้วก็บวกระยะลดวัคซีน อันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะบวกไอ้หน้ายิงไกลขึ้นปืนอา แล้วก็จะเป็นปืน XKS ของฟรีเหมือนกันแล้วก็มี100 นัด นี่ก็ UMP เออหน้า UMP ของสีฟ้าเอออัตรายิงอันนี้อัตรายิง VS นี่ก็ดีเหมือนกันรัวเว้ย VS น่ะรัวเนี่ยมันน่านักแข่งเขาชอบไซกัน VS น่ะรัวจัด เออนี่ก็เป็น MP Evo สีน้ำเงิน แล้วก็นี่ของอันนี้ของขั้นที่แล้วนี่ของขั้นที่แล้ว เออนั่นแหละ ก็ลูกซองอัตรายิงสองนะที่เปิดให้ดูแวบๆเมื่อกี้อัตรายิงสองนะ ใช่ถาวร สเปซแล้วก็ลูกซองทีแท็ก ก็ตามนี้ของผมมีแค่นี้ดีเซอร์ดีเกิล ของสีทองแล้วก็ปืน M500 เหรอไม่ใช่ปืน M17 M M เอ้ย M1917 ใช่ปืนอ่ะเออ แล้วก็เคียวใช่ผมมีเคียวเคียวฟรีนะเคียวฟรีแล้วก็หมัดจริงจังที่ของแร ไม่เอากลับมาขาย ก็ไม่กับโมเท่าไหร่นะทอดเทพี่มันตึงเกินอ่ะครับแม่งแบบมีหมัดแบบหมัดจริงจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไอวอลเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไอวอลเป็นแบบนักแข่งแล้วกันนะ นักแข่งเขาชอบใช้กันไอวอลนั่นอ่ะเออ ที่จริงผมว่าจะจบแค่นี้นะแต่ว่าผมจะพาไปดู clan ผมนะ นี่ประกาศคนรับ clan นะประกาศคนรับ clan เม้นได้เม้นเลยเม้นแบบในคลิปนะข้างใต้นะ พิมพ์เลยว่าใครจะเข้าผมจะสร้างทีม LPG eSport X2 เนี่ยเดี๋ยวผมเตรียมเลยเดี๋ยวผมจะไอ้นั้น ผมจะกลับมาลงการ2023เนี่ยเดี๋ยวเจอผมแน่ ทีมไหนเจอหมด